สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านกันค่ะ แนะนำถนนเส้นหน้าบ้านเราก่อนนะคะพร3014ค่ะ
มันมองเห็นว่า record อยู่แล้วล่ะ
ที่
เตอร์สตาร์ทเตอร์สตาร์ท
30 วิจอไม่ปิดนี่แหละ
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัว
เดี๋ยวค่อยไปนั่งแก้
ปิดบ้านนะคะ เช็คกล้อง เช็ค Google Map พร้อมแล้วค่ะ ออกเดินทางกัน
ตั้งขึ้นก่อนค่ะค่ะซ้ายนำเลยขวาไปเลยยังไม่มีไมค์อธิบายได้ยินค่ะเดินทาง
ทริปขุนสถานในวันนี้นะคะ ก็ไม่ไกลบ้านเท่าใดนัก ดังนั้นก็เป็น one day trip อีกเช่นเคยค่ะสำหรับอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะคะ อยู่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ระยะทางจากบ้านเราไปนะคะ บ้านเราก็จะอยู่ที่อำเภอ2จังหวัดแพร่ ระยะทางก็จะอยู่ที่ 65 กิโลเมตรนะคะ ตาม Google Map คำนวณไว้ก็คือ 1 ชั่วโมงนิดๆ แต่ว่าเราก็คงจะไม่รีบร้อน เชื่อแน่ว่าจะต้องมีการแวะนะคะ ระหว่างทางแน่นอนค่ะ เราจึงวางแผนออกจากบ้านกันประมาณ 5:30 กะว่าให้ถึงขุนสถานนะคะ ไม่เกิน 7 โมงเช้า แต่ว่าจะถึงกี่โมงนั้นเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันค่ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดนะคะ ฝนก็ยังอาจจะตก เดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางกัน ว่ามีแนวโน้มจะมีฝนไหมนะคะ แต่ถ้าเจอฝนก็ไม่เป็นไรค่ะ มอเตอร์ไซค์พร้อมเจอฝนอยู่แล้วค่ะ ออกจากบ้านมานะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรเศษๆก็จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำยม สะพานแห่งนี้นะคะก็จะมีชื่อเรียกว่าสะพานมิตรภาพทุ่งน้าวร่องถ่านค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ห่างจากถนนเส้นทล103ไม่ไกลนัก ประมาณแค่ 2 กิโลเศษๆแต่ว่าตามประสาชนบททั่วไปอะค่ะ 5:30 นะคะ ก็ยังเงียบอยู่เลยค่ะ ยิ่งวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็ไม่มีนักเรียนที่จะเดินทางไปโรงเรียน คนทำงานประจำทำงานราชการก็หยุด จึงไม่มีรถค่ะ พอเราขี่พ้นโค้งนี้ขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นกลางวันก็จะเห็นเป็นทางแยก แต่เป็นทางแยกทางรถไฟนะคะ ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ จะมีสถานีนะคะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นรถไฟสายเด่นชัยเชียงของนะคะ ตามโครงการนะคะ เขาคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในปี 2572 ค่ะ รถไฟสายนี้ก็จะเริ่มต้นที่เด่นชัยนะคะ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอสอง อำเภองาว แล้วก็พะเยา เชียงรายนะคะ แล้วก็เชียงของค่ะ ไม่แน่นะคะ อนาคตข้างหน้า ช่องของเรานี้ก็จะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยว โดยสารรถไฟนะคะ ก็น่าจะสนุกเช่นกันค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านทุ่งนาวนะคะ ก่อนจะออกถนนเส้นทล103ค่ะ มีแยกนะคะ เป็นแยกถนนพร3033ค่ะ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายก่อนที่จะยูเทิร์นถนนเส้นนี้ก็คือทลนะคะ ทางหลวง103ค่ะ มุ่งหน้าอำเภองาว จังหวัดพะเยา แล้วก็เชียงรายนะคะ สำหรับท่านที่เดินทางผ่านถนนเส้นนี้นะคะ ในช่วงปลายปี 2568 นี้ โปรดใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากำลังมีการซ่อมแซมเส้นทาง ป้ายบอกทางนะคะ ตรงไปอำเภองาวนะคะ 51 กิโล แล้วก็ขวามือก็จะเป็นตัวอำเภอ2ค่ะ เรามาจอดเช็คกล้องกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ เนื่องจากว่ามีไหล่ทางกว้าง แล้วก็มีไฟส่องสว่างค่ะและเราก็กำลังจะกลับรถนะคะ จะเรียกว่า ยูเทิร์น ก็ได้ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีการซ่อมแซมเส้นทาง บางครั้งถนน4เลนนะคะ ก็จะยุบเหลือ2เลนสวนบ้าง อีกสักระยะนะคะ ก็คงเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะค่ะ มีไฟแล้วก็กรวยให้สัญญาณนะคะว่าให้เบี่ยงซ้ายค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นนะคะ ทุกท่านที่มาจากอำเภองาว ก็สามารถแวะเซเว่นซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเซเว่นนะคะ เรามุ่งหน้านะคะ ทางหลวงหมายเลขทล103แล้วล่ะค่ะตอนนี้ ถึงแม้จะวิ่งบนทางหลวงถนนสามหลักแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะมีรถเท่าไรนัก เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ คนที่ตื่นเช้ามาแล้ว5วันก็อยากจะนอนตื่นสายบ้างเนาะ บริเวณนี้นะคะเป็นชุมชนตำบลทุ่งน้าว ข้างหน้าที่เห็นไฟสว่างๆนะคะ ขวามือก็จะมีตลาดเช้าค่ะ ซ้ายมือมีธนาคารธกส.นะคะสำหรับท่านที่อยากจะกดเงินนะคะ คันพ่อบ้านนะคะแซงไปแล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าเวลาเดินทางตอนมืดๆนะคะ สปอตไลท์ของคันพ่อบ้านก็จะสว่างมาก มากกว่าคันของเรา เพราะฉะนั้นก็ให้เขานำ เราก็จะได้อาศัย ไฟสปอตไลท์ของเขาในช่วงที่มืดๆค่ะ เมื่อสักครู่นะคะผ่านโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 31 มาค่ะ ซ้ายมือก็จะมีปั๊ม PT อีกหนึ่งปั๊มนะคะ ซึ่งปั๊มนี้ก็จะมีร้านกาแฟพันธ์ไทยค่ะ แจ้งไว้นะคะเผื่อท่านที่เดินทางมาแล้วชื่นชอบกาแฟ ยี่ห้อนี้นะคะ ผ่านมาอีกสักประมาณ 500 เมตรนะคะ ขวามือก็จะมีปั๊มปตท.ค่ะ เป็นปั๊มที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ มีเซเว่น มีร้านค้า ร้านก๋วยเตี๋ยว ถ้าท่านที่ผ่านมาก็สามารถแวะได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายยูเทิร์นนะคะ ที่จะเข้าปั๊มได้เลยค่ะ เห็นป้ายไฟขวามือนะคะ ก็จะมีอีกปั๊มหนึ่งค่ะ เป็นปั๊มบางจากนะคะ อยู่ขวามือค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ แซง10ล้อมาปรากฏว่า มีละอองน้ำปลิวมาโดนที่แขน ทีแรกเข้าใจว่า เอ๊ะ จะได้กลับไหม ฝนจะตกตรงนี้เลยไหม แต่พอขี่มาอีกนะคะ ก็ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ฝน ก็น่าจะเป็นพี่10ล้อเขาปัดน้ำฝนนะคะ ล้างกระจก รอดไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ เลนขวามือเราเริ่มจะมีรถเยอะขึ้น เวลาในคลิปนะคะ 5:45 แล้วค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำชื่อของช่องนี้อีกครั้งค่ะ paiduaykun สะกดด้วยตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กแบบคาราโอเกะเลยค่ะ PAIDUAYKUN ความตั้งใจของการทำช่องนี้นะคะก็คือ การเก็บคลิปการท่องเที่ยวโดยใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักค่ะ การไปเที่ยวแต่ละครั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น one day trip ส่วนการลงคลิปให้ท่านผู้ชมชมนั้น เป็นการลงคลิปแบบยาวๆนะคะ ไม่มีการตัด เพื่อให้ท่านผู้ชมที่อยากจะชมถนนหนทาง ตลอดเส้นทางนะคะ เพื่อศึกษาเพื่อจะมาเที่ยว ดังนั้นแต่ละคลิปนะคะ เราจะปล่อยยาวๆแบบไม่วาร์ปนะคะ ไม่เปิดวาร์ปเพียงแต่ว่าแต่ละทริปนั้นนะคะ เราก็จะนำมาทำเป็น EP เพื่อให้แต่ละ EP นั้นไม่ยาวจนเกินไป เพื่อนๆจะได้ไม่หลับซะก่อนที่จะถึงนะคะ ถนนเส้นทล103นะคะ ที่ออกจากอำเภอ2มาจนถึงแยกร้องเข็มอำเภอร้องกวางนั้น มีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะ เป็นถนน4เลนนะคะ ขับสบายๆ ไม่มีเขานะคะ ตรงนี้จะไม่มีภูเขาเลย เราขี่กัน2คนนะคะ2คน2คัน เคยเป็นคนซ้อนแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยการซ้อนเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องหัดขับค่ะ หัดขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคลัตช์แมนนวล เกียร์แมนนวล ถึงแม้ว่า CC จะไม่สูงนะคะ แต่ก็ไปด้วยกันได้ค่ะ การไปแค่2คนไม่ไปเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีข้อดี ถึงแม้ว่ามันจะไม่สนุกไม่เฮฮาเยอะๆนะคะ เหมือนไปกันหลายคัน แต่ก็มีข้อดีอะนะคะ เราจะอยากจะจอดตรงไหน อยากจะแวะตรงไหน อยากจะจอดชมวิวตรงไหน ก็ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องได้ถามกันเยอะ ยิ่งถ้าเราเป็นคนขี้เกรงใจอะนะคะ หากว่าเพื่อนในกลุ่มต้องการจะแวะ ต้องการจะจอด เราก็ต้องตามนั้น หรือถ้าเราเป็นฝ่ายอยากจะจอดบ้าง แต่ว่าเพื่อนๆไม่อยากจะจอด เราก็เกรงใจอีกนั่นแหละค่ะ เราจึงเลือกที่จะเดินทาง2คน2คันก็พอค่ะ เมื่อก่อนที่ยังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะคะ เป็นการนั่งรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเที่ยวหรือทำธุระ ดิฉันก็ไม่ค่อยจะได้สนใจถนนหนทางนะคะว่า ถนนเส้นนี้เรียกว่าอะไร ถึงไหนแล้ว บางทีก็หลับตลอดทางเลยค่ะ ไม่รู้ว่าถึงไหนบ้าง แต่ว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย หลับไปได้เชียวค่ะ แต่เราก็จะได้เห็นเส้นทาง ได้เห็นข้างทางไปตลอดทุกวินาที ได้รู้จักถนนนะคะ ชื่อถนนบ้าง ถนนเส้นนี้จากไหนไปไหน เราก็จะเป็นคนจำทางได้โดยอัตโนมัติค่ะ อย่างถนนหน้าบ้านเรานะคะ ที่เราออกมากันเมื่อสักครู่พร3014 ตัวอักษรนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นชื่อย่อของจังหวัดพรก็ย่อมาจากแพร่นั่นเอง ส่วนหลักแรกนะคะ 3 3014 นะคะ เลข 3 หมายถึง ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่แยกออกมาจากถนนเส้นหลักก็คือหมายเลข 3 ดิฉันก็เพิ่งจะเข้าใจไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลย ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าไฟสปอตไลท์ของรถคันดิฉัน ก็สว่างอยู่นะคะ แต่ว่าสว่างสู้ของคันข้างหน้าไม่ได้ค่ะ มีสัญลักษณ์บนถนนนะคะว่าเป็นจุดยูเทิร์น ถ้าเป็นในตอนที่มีรถเยอะๆ เราก็คงจะต้องระวังมากกว่านี้ค่ะ แต่เผอิญเช้านี้นะคะ ถนนก็ยังโล่งค่ะ ซ้ายมือมีป้ายนะคะ มีทางแยกซ้ายมือ ก็ต้องระวังอีกเช่นเคย พูดถึงการขับขี่มอเตอร์ไซค์ของดิฉันนะคะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าเราขับไปอย่างระมัดระวังนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็มีบ้างนะคะที่พ่อบ้านก็จะแซว เวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ ดิฉันคลำไฟเลี้ยวเป็นแตรค่ะ พ่อบ้านก็จะแซวว่า เธอจะเลี้ยวทำไมเธอบีบแตร ก็เป็นสัญญาณเตือนคนที่มองไม่เห็นเราไงว่าเราจะเลี้ยว <laughs> จริงๆไม่ใช่อะค่ะ ดิฉันกดผิดเอง เวลาจะเปิดสปอตไลท์เนี่ยนะคะ ต้องซ้อมแล้วซ้อมอีก กลัวว่าจะไปเปิดไฟกระพริบนะคะ ว่ากันไปค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือเราขี่ด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดค่ะ จะเลี้ยวจะจอดจะแซงนะคะ สติต้องสำคัญที่สุด ก็เป็นการฝึกสติอีกอย่างหนึ่งได้ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ในยุคนี้นะคะ มีบลูทูธที่ราคาไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่นัก ก็พอจะใช้ได้นะคะสำหรับ2คัน2คน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเงียบแล้วก็เหงา เราก็คุยกันไปผ่านบลูทูธ มีทางแยกทางโค้งนะคะ มีรถข้างหน้า มีรถสวนเอ่ยอะไรเอ่ย คันข้างหน้าก็คือพ่อบ้านก็จะบอกอยู่ตลอด เรามาถึงด่านชั่งน้ำหนักของรถบรรทุกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่จะเห็นป้าย เป็นด่านชั่งน้ำหนักของทางหลวงนะคะ รถบรรทุกก็จะต้องเข้าเนี่ยค่ะ ซ้ายมือนี่นะคะสำหรับนะคะคลิป EP.1 ของขุนสถานนี้ เราจะขออนุญาตจบนะคะ ก่อนที่จะถึงแยก ก่อนจะถึงแยกร้องเข็มนะคะ พอดีกับนะคะคันข้างหน้าก็คือพ่อบ้านจอดเพื่อจะปรับนะคะ จอที่จะดูเส้นทาง เนื่องจากเราก็ยังใหม่สำหรับการเดินทางแบบเก็บคลิปไปด้วย ดังนั้นนะคะก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มือใหม่อย่างสองคนเรานะคะในการเดินทาง เพื่อเก็บคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันผ่านช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะ paiduaykun ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะคะ และพบกันในขุนสถาน EP.2 ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ